รีวิว Surface Laptop Go แล็ปท็อปเครื่องเล็กน่ารักจากทาง Microsoft วันนี้นะคะครีมจะมารีวิวเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะ ทาง Microsoft ส่งมาให้ครีมนะคะ กับเจ้าตัว Surface Laptop Go ค่ะ ตัวนี้นะเป็นโน้ตบุ๊กตัวเล็กน่ารักนะคะ ดีไซน์ของเขาเรียบๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาที่สุดจากทาง Microsoft นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับพกพานะคะ จะใช้ทำงานดูหนังฟังเพลง เรียนออนไลน์หรือว่าประชุมออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะตัวนี้นะคะมีกล้องที่มีความละเอียด HD มาให้ในตัวด้วยค่ะสำหรับ Surface Laptop Go นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ โดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันค่ะ เป็น SSD นะคะ 64 GB ค่ะ RAM 4 GB นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเอกสารเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยต้องการใช้งานที่เพิ่มกว่านั้นนะ เขายังมีมาให้เลือกนะคะ เป็น SSD 128 GB แล้วก็ 256 GB ค่ะ โดยทั้ง 2 รุ่นนะคะ จะให้ RAM เพิ่มมาเป็น 8 GB นั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ Microsoft เนี่ยเขาออกแบบมาให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยวัสดุของเขานะคะ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ สีแพลตินัมค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นโลโก้ Microsoft ที่ฝังเป็นเงาๆ เพิ่มความพรีเมียมมากๆเลยล่ะค่ะ และที่พิเศษนะคะ ตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ มี Instant On นะคะ ด้วยลายนิ้วมือ คือเราเนี่ยสามารถที่จะเปิดเครื่องได้ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่านเลยล่ะค่ะและส่วนพอร์ตที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็น USB Type A 3.0 1 ช่องค่ะ Type C 1 ช่องนะคะ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 จำนวน 1 ช่องค่ะ คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีสาย Type C นะ ก็สามารถเสียบตรง Type C เพื่อชาร์จได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เขายังมี Surface Connect นะ เป็นช่องเสียบสำหรับชาร์จเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ชาร์จได้เหมือนกันค่ะสเปคของเจ้าตัวนี้ทั้ง 3 รุ่นนะคะ จะใช้เป็น CPU Core i5 Gen 10 นั่นเองค่ะ หน้าจอสัมผัส Pixel Sense นะคะ ขนาด 12.4 นิ้วค่ะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สบายๆนะ เพราะว่าเบามากค่ะ หนักแค่ 1,110 กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถถือมือเดียวได้นะ ความบางอยู่ที่ 15.69 มิลลิเมตรนะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องยาวๆได้ถึง 13 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะสำหรับเจ้าตัว Surface Laptop Go ตัวนี้นะคะ สิ่งที่เขาแถมมานะ ก็คือ Windows 10 Home ค่ะ แล้วก็ยังแถม Microsoft 365 Family มาให้ทดลองใช้อีก 30 วันด้วยนะคะ โน้ตบุ๊กเครื่องเล็กราคาถูกนะคะ ใช้งานพกพาไปไหนมาไหนก็ได้จากทาง Microsoft ดีไซน์และก็สเปคดีขนาดนี้นะ จะใช้ทำงานเรียนออนไลน์หรือว่า Work from Home ก็ได้เช่นกันนะ ใครค่ะที่อยากได้โน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆสักเครื่องตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะส่วนราคานะคะ รุ่นเริ่มต้นนะ 19,990 บาทค่ะ และ 25,900 บาทในรุ่น 128 จิกนะคะ แล้วก็ 32,900 บาทในรุ่น 256 จิกนั่นเองค่ะ รับประกัน 1 ปีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.jib.co.th นะคะ เรามีบริการส่งฟรีภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ